ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุย
แน่นอนนะคะเราไปไปดูซิว่าทำไม AI กับ AIE ถึงมาแรงจังเลยนะคะเราไปร่วมพูดคุยกับคุณธนิตธารีรัตนาวิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอเชียน อินซูเลเตอร์ จำกัดมหาชนหรือว่า AI อยู่กับเราในสายตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณธนิตครับก็
ค่ะ
ครับ
หลายคนบอกว่าช่วยคุยกับบริษัทนี้หน่อยนะฮะ <laughs> เพราะว่าวิ่งขึ้นมาแรงเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องก็ต้องบอกแหละครับว่ามันมันเกิดจากเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ตัวของ เอ ไอ อี เราที่สามารถที่จะ มีโอกาสในการกลับมาทำกำไรได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะ เอ ไอ อี ทีนี้เนี่ยผมผมขออนุญาตอย่างนี้เพื่อทำให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจทั้ง เอ ไอ แล้วก็ เอ ไอ อี ผมขออนุญาตให้คุณธนิตช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าธุรกิจ เอ ไอ ของเราทำอะไร เอ ไอ อี ของเราทำอะไรแบบแบบ ไม่นานนักเชิญครับ
ครับได้ครับ ครับ ครับครับ เอ ไอ นะครับ เป็นผู้ผลิตลูกถ้วยไฟฟ้านะครับรายใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับ เรามี Market Share ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วน เอ ไอ อี นะครับ ก็เป็นผู้ผลิต ไบโอดีเซลนะครับ แล้วก็ Refined Gasoline นะครับ
ครับ
ซึ่งของ เอ ไอ อี เนี่ย เอ ไอ ถือหุ้นอยู่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืมเขาใช้
ในในในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางภาครัฐเนี่ยได้มีการสนับสนุนเรื่องการใช้ไบโอดีเซลนะครับ โดยการเพิ่ม B จาก บี เจ็ด นะครับ คือเติม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในดีเซลไปเป็นเป็น บี สิบ ก็คือเติม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมีผลมาตั้งแต่วันที่หนึ่งปีหนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับฉะนั้นก็ทำให้ปริมาณความต้องการไบโอดีเซลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มากำหนดให้ บี สิบ เป็นดีเป็นเป็นดีเซลมาตรฐานของประเทศไปนะครับ ก็คือหมายถึงว่าทุกหยดของน้ำมันดีเซลในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีน้ำมันไบโอดีเซลอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อ่าที่เป็นมาตรฐานครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมถามคุณธนิตอย่างนี้โดยหลักที่ทำให้ธุรกิจของเรากลับมาค่อนข้างเชื่อดีนั่นเกิดจากกรณีที่
ครับ ครับ
เอ อี ของเราเนี่ยกลับมาทำกำไรได้ถูกไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับเดี๋ยวจะไปว่ากันเรื่องนั้นนะครับผมขออนุญาตไปที่
ครับ
เอ ไอ ก่อน เอ ไอ เนี่ยโดยโดยปกติแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นรายใหญ่ของประเทศอยู่แล้วนะครับความหมายกันแชร์เยอะตามที่คุณธนิตบอกมาเอ่อผมขออนุญาตถามเรื่องของ
ครับ
Margin ได้ไหมฮะว่าเป็นอย่างไรสำหรับตัวของธุรกิจลูกถ้วยไฟฟ้า
ครับตัวธุรกิจไฟฟ้านะครับเนื่องจากเราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับและเรามี market share อยู่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ในในช่วง เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการพัฒนาระบบการผลิตของเรานะครับเพื่อให้ลดต้นทุนได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับโดย มีการเสริมใช้ เอ็น จี คือ Natural Gas มาแทน แอล พี จี นะครับตรงนี้เราก็จะลด การใช้ ค่าใช้จ่ายในการพลังงานเนี่ยลงไปได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็ประการที่สองก็คือเราก็ติดตั้ง Solar Roof นะครับบนหลังคาโรงงานนะครับประมาณ แปดร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ เราก็ลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้า ในการผลิตลงไปได้ประมาณเดือนประมาณ สามถึงสี่ แสนบาททุกเดือนนะครับฉะนั้นทำให้กระบวนการการผลิตเนี่ยเรามีต้นทุนในการใช้พลังงานลดลงนะครับ ทำให้เรามี
อืม
gross margin อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
โอ้โหครับครับเอ่อแต่ถ้าเกิดว่าดูเป็น net margin ก็ถือว่าสูงด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
อ่ะอยู่ราวๆประมาณนี้คือคือเอ่อสิ่งที่ทำให้ ให้ เอ ไอ เนี่ยมี margin สูงขนาดนี้อะครับผมขออนุญาตถามว่ามันเกิดจากเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าเกิดจากเรื่องของการลดพลังงานเป็นหลักครับ
การลดพลังงานที่ใช้ไปเนี่ยลดลงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอีกอันหนึ่งที่เรา ได้ผลประโยชน์มากที่สุดคือลดปริมาณของเสียนะครับที่เกิดขึ้นในกระบวนการการผลิตนะครับโดยปกติของธุรกิจนี้นะครับจะมีของเสียนะครับที่เราเรียกว่า
อืม
defect เนี่ยนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นนอร์มของธุรกิจเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยปัจจุบันเราอยู่ที่ประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับ
้
อืม
ครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้การผลิตของเราเนี่ยได้
ค่ะ
margin ค่อนข้างที่จะสูงเนื่องจากว่าหนึ่งนวัตกรรมอ่าตรงนี้เนี่ยมันลดกับการสูญเสียไปได้พอสมควรอยู่เหมือนกันมีคนเนี่ยเขาถามเขาถามออกมาว่าทำไมทำไมลูกถ้วยไฟฟ้าผลิตยากจังคุณคุณธนิตจะจะบอกว่าอย่างไรดีฮะ
ครับ ธุรกิจลูกถ้วยไฟฟ้าเนี่ยนะครับคือ ลูกถ้วยไฟฟ้าเนี่ยเป็นศาสตร์เกือบสูงสุดของของอุตสาหกรรมเซรามิกแล้วนะครับเนื่องจากมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับแรงดันไฟฟ้าแล้วก็ แรงกลนะครับในการที่จะรับภาระในการยึดเหนี่ยวสายไฟไว้ในในในอากาศนะครับ ฉะนั้นมันจะมีสองอย่างก็คือรวมกันก็คือไฟฟ้าและเครื่องกล นะครับไม่เหมือนเซรามิกทั่วไปเซรามิกทั่วไปก็คือจะ เหมือนกับแรงรับแรงกดเท่านั้นเองเช่นกระเบื้องหรือสุขภัณฑ์นะครับ
อืมครับ
มันจะเป็นคนละชนิดกันครับ
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูแล้วกันแต่วัตถุดิบของเราเนี่ยก็คือก็คือก็คือดินถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวัตมีคนถามว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นไหมฮะในการผลิตเนี่ยครับ
เออไม่ไม่แตกต่างกันมากนะครับมันอยู่ที่ส่วนผสมมากกว่านะครับว่าใครมีสูตรผสมอะไรเป็นยังไงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
สูตรผสมเนี่ยของเราก็จะเป็นความลับนิดนึงนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เราก็พยายามทำให้สูตรผสมของเราใน optimum optimum ที่สุดนะครับโดยที่มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดแต่คุณภาพดีที่สุดนะครับ
ครับครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทำความเข้าใจตรงนี้ที่ต้องถามเนี่ยเพื่อทำให้เห็นภาพว่าธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็จะยั่งยืนแค่ไหนอย่างไรก็จะเห็นภาพได้ครับว่าในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยมาจิ้นอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับตัวของ เอ ไอ เพราะว่าเขามีนวัตกรรมอยู่ทีนี้สิ่งที่ผมจะต้องถามเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคตของธุรกิจไฟฟ้าครับคุณคุณธนิตมองอย่างไรครับการใช้จำนวนลูกถ้วยมีโอกาสเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับอุตสาหกรรมลูกถ้วยไฟฟ้านะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่จะ ไม่ไม่เติบโตมากนะครับแต่ว่าอยู่ เป็นระยะยาวไกลนะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยเรามีมีไฟฟ้าใช้มาประมาณห้าสิบกว่าปีเท่านั้นเองนะครับ เราก็มีลูกถ้วยไฟฟ้าใช้อยู่ในประเทศก็ประมาณห้าสิบกว่าปีไม่เหมือน ในสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปนะครับเขามีไฟฟ้าใช้มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ลูกถ้วยอุตสาหกรรมไฟฟ้าลูกถ้วยไฟฟ้าในยุโรปและอเมริกาเนี่ย ทุกๆปีก็จะมีการเจริญเติบโตอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี นะครับมาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับเพราะว่ามันมีส่วนที่จะต้องไป replacement นะครับในการที่ไปเปลี่ยน จากที่การใช้งานมาสิบห้าปีแล้วนะครับก็จะมีการเปลี่ยนเอาเอาเอาลูกใหม่ขึ้นไปแทน นะครับแล้วก็มีการขยายถนนเขาก็จะขยาย
ครับ
สายไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดนะครับ
อืมครับคือถ้าประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะระบบทางถนนหรือสายไฟฟ้าหรือว่าระบบรางก็ก็จะต้องใช้ใช้ลูกถ้วยด้วยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ใช่ครับใช่ครับอย่างระบบไฟฟ้าใต้ดินก็จะมีลูกถ้วยที่เหมือนว่าที่เราเรียกว่า underground cable support นะครับก็เป็นลูกถ้วยลูกถ้วยสำหรับสายไฟฟ้าใต้ดินโดยเฉพาะครับ
อืม ครับการนำไฟฟ้าลงดินอันนี้ก็ต้องใช้และตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
คิดว่าทำยากกว่ากว่าลูกถ้วยบนบนอากาศด้วยใช่ไหมฮะหรือยังไงครับ
เอ่อจะคล้ายๆกันนะครับแต่รูปร่างจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ครับ
อืมอืมอ่ะ
อืม มีคำถามค่ะคุณธนิตค่ะคุณจิรนัยนี่เป็น
ครับ
เอฟ ซี ของ เอ ไอ เลยนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ยังถืออยู่ค่ะประทับใจปันผลดีนะคะแต่ว่า
ครับ
ครับ
ด้วยระบบไร้สายที่จะถูก disrupt เอ่อจะจะ disrupt ธุรกิจของเราในอนาคตไหมคะ
ระบบไฟฟ้าไม่สามารถที่จะส่งผ่านทางอากาศไร้สายได้นะครับ
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงและก็ ปัจจุบันนี้ก็พูดตรงว่ายังไม่มีไม่มีเทคโนโลยีที่จะส่ง กระแสไฟฟ้าผ่านอากาศโดยไม่มีตัวนำที่เป็นสายไฟ อะไรพวกนี้ได้นะครับ
ครับ
อืม
เป็นการช็อตกันตายเลยนะคุณจิม
จิมไม่ไม่จิมเข้าใจว่าอาจจะเป็นสายไฟลงดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเขา
อ๋อสายไฟลงดินก็ยังใช้อยู่ก็อย่างที่บอกไป
อ่าก็ยังใช้อยู่นะคะ
กลับกลับกลับ
อ่าแปลว่าตรงนี้ไม่โดน
ครับ
disrupt นะคะแล้วก็มี
อ่ะ
ครับ
คำถามอีกนิดนึงนะคะเอ่อคุณศิวกรถามแบบนี้ค่ะว่าเอ่อธุรกิจลูกถ้วยของเราเนี่ยเป็นของเรานี่คือเจ้าตลาดใหญ่เลยใช่ไหมคะ
เชิญ
ครับ
ค่ะแล้ว
อ่า
เราทำมาสี่สิบปีแล้วครับ
ค่ะนะคะแบบนี้ผูกขาดหรือ
ครับ
เขาถามตรงๆแหละว่าผูกขาดหรือเปล่าครับ
เปล่า ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ผูกขาดครับมีผู้ผลิตในประเทศทั้งหมดประมาณเจ็ดรายนะครับ
กลับอ่ะนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ เราเป็นหนึ่งในเจ็ดนั้นนะครับ
ก็ชัดเจนเพียงแต่ว่าเรา market share เยอะ
ค่ะ
กว่าเท่านั้นเองเอาทีนี้มาดูในส่วนของ เอ ไอ ปกติแล้วเนี่ย เอ ไอ ก็ทำกำไรมาโดยตลอดถูกไหมครับคุณธนิตครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ เอ ไอ สลบไปครั้งไปพักหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เอ ไอ ไปถือ เอ ไอ อี จำนวนเยอะแล้วตอนนั้นเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของราคาปาล์มถูกไหมครับคุณคุณธนิตครับ
ปัญหาในช่วงที่ผ่านมาของ เอ ไอ อี ก็คือว่าทางภาครัฐเนี่ยกำหนดการใช้น้ำมันไบโอดีเซลในน้ำมันในน้ำมันดีเซลเนี่ยโดยใช้ rate ที่ว่า หนึ่งถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับจะเติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จะเติม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ฉะนั้นฉะนั้นทำให้ demand เนี่ยมันมันสวิงมาก นะครับ
กลับ
บางช่วงที่ปาล์มขาดแคลนก็จะเติมแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปาล์มมากก็จะเติมถึง
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และและและในในอดีตเนี่ย ก็จะมีผู้ผลิตไบโอดีเซลเนี่ยเยอะรายนะครับมีถึงยี่สิบราย นะครับแล้วก็ มาหลังๆเนี่ยกระทรวงพลังงานก็ได้มีการปรับเปลี่ยนสูตรไบโอดีเซลนะครับให้มีสองสูตรให้มีสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ ซึ่งพอกำหนดสูตรที่สองออกมาซึ่งคุณภาพดีกว่าสูตรที่หนึ่ง
กลับ
นะครับก็จะมีผู้ผลิตได้น้อยรายเนื่องจาก ติดปัญหาเรื่องเครื่องจักร นะครับอุปกรณ์ในการผลิตที่จะทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ
อืมก็คือคุมมาตรฐานพอคุมมาตรฐานเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยในการผลิต บี ร้อย ของเราก็ก็ถือว่า supply มันลดลดลงถูกไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับทีนี้ผมผมสอบถามนิดนึงคือจากการเป็น บี สิบ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็เห็นสภาพของ เอ อี แล้วแหละนะฮะว่ามีการปรับตัวขึ้นมาดีตรงนี้เป็นเป็นเพราะว่าอะไรครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอปัญหาเรื่อง stock loss นะครับเนื่องจากเรามีการสต็อกสินค้าหรือวัตถุดิบที่เป็น ซี พี โอ เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วันของการใช้นะครับ มาช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากราคาของ ซี พี โอ เนี่ยมันสวิงมากนะครับมีทั้งขึ้นทั้งลงในแต่ละวัน นะครับก็ไม่มีการกำหนดให้การซื้อล่วงหน้าได้นะครับก็จะต้องซื้อเป็น spot รายวันรายวันไป นะครับ
อืม
มาช่วงหลังเนี่ยเราก็ได้มีการ จัดการนะครับในการบริหารเรื่องสต็อก inventory ของเรานะครับว่าเราควรจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับเพื่อไม่ให้เรามีที่มีเกิด stock loss หรือว่า อะไรพวกนี้ หนักเกินไปนะครับ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ถึง จุดที่เรา optimum ได้ว่าเราสามารถจัดการตรงนี้ได้ฉะนั้นเราก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่อง stock loss จำนวนมากได้นะครับแต่ว่าใน
อืม
stock gain เราก็จะมีส่วนที่จะได้ gain มานะครับ
ครับครับหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าวันนี้เนี่ยในในส่วนของการบริหารจัดการ คลังของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรทำให้ป้องกัน loss ได้แต่ gain ได้อย่างนี้เหรอฮะหรือยังไงครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับทีนี้ผมผมสอบถามอย่างนี้วันนี้เนี่ยทิศทางของความต้องการใช้เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่มาเป็น บี สิบ แล้วแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบัน supply มันก็ลดลงมาแล้ว
ครับ ถ้าเทียบกับอดีตนะครับก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยนะครับปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศเนี่ยปัจจุบันเนี่ยได้ลดลงไปถึงประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เป็นเป็นสัดส่วนตามนะครับไบโอดีเซลก็จะมี demand ที่ลดลงนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าในขณะที่ demand ลดลงนะครับเราก็ปรับปรุงกระบวนการการผลิตเพื่อลดต้นทุนของการผลิตไบโอดีเซลของเราเหมือนกันนะครับฉะนั้นทำให้ต้นทุนการผลิตเราลดลงแล้วเราไม่เกิด stock loss นะครับเราก็จะมี ในส่วนที่ทำกำไรได้นะครับ
อืมครับ
มาณปัจจุบันนี้นะครับเทรนด์ของการความต้องการไบโอดีเซลเนี่ยก็จะเริ่มมากขึ้นเนื่องจากเรากำลังเริ่มเปิดประเทศนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ มีการท่องเที่ยวเดินทางนะครับก็จะมีการใช้ไบโอดีเซลมากขึ้นนะครับเป็นลำดับครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฮอตเลยในการขายเป็นไงฮะออเดอร์ต่างๆมามามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ปัจจุบันนี้เราก็เดินกำลังการผลิตอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของกำลังการผลิตที่เรามีอยู่นะครับ
อืม กลับกลับ
แล้วก็เราก็มีสัญญาถึงหกเดือนถึงแปดเดือนนะครับ
อืมอ่าเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพได้ว่าธุรกิจของ อ่า บี ร้อย ไบโอดีเซลเนี่ยกลับมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็จะจะจะกลายเป็นเทรนด์ระยะยาวเลยใช่ไหมครับยังไปได้ยาวใช่ไหมครับ
ครับเป็นระยะยาวเลยครับ
ครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นมาตรฐานเรียบร้อยแล้วทีนี้เอาล่ะ
ครับ
ในเชิงของ Supply ของตัวของ บี ร้อย อะครับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับจะมีเพิ่มเข้ามามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับแล้วเราจะทำอย่างไรครับ
เอ่อ supply หรือผู้ผลิตรายใหม่ผมคิดว่าคงจะเกิดยากนะครับเนื่องจากว่า มันจะมีการผลิตไบโอดีเซลที่เป็นสูตรสองนะครับ ซึ่งซึ่งจะมีไม่ไม่กี่รายนะครับที่มีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่จะผลิตตัวนี้ได้นะครับ
อืม กลับอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ตรงนี้ชัดเจนทีนี้ผมมาถึงเรื่องของ by product อีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจครับคุณจิมครับเรื่องของกลีเซอรีนครับอ่าถือว่าเป็นตัวที่ทำทำ margin ได้ค่อนข้างสูงเลยใช่ไหมครับกลีเซอรีน by product จากไบโอดีเซลครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น refined กลีเซอรีนนะครับ ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลงทุนประมาณสักประมาณสัก สามสี่ร้อยล้านนะครับเพื่อติดตั้งหอกลั่นการ refine กลีเซอรีนกลีเซอรีนนี่จะเป็น by product จากการผลิตไบโอดีเซลนะครับ เราผลิตไบโอดีเซลมาหนึ่งลิตรเนี่ย นะครับเราก็จะมี by product ออกมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็เอา
อืม
by product ซึ่งเป็น crude กลีเซอรีนเนี่ยครับเข้าไปกลั่นนะครับหอกลั่นเราเนี่ยสามารถกลั่นให้เป็น pharmaceutical grade ได้ หรือมีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ในช่วงในช่วงโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องการใช้เจลนะครับล้างมือ นะครับเยอะ ซึ่งเจลล้างมือเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเป็น product ที่เราผลิตออกมาก็คือกลีเซอรีน นะครับกลีเซอรีนอันนี้ก็จะเป็นเกรดที่เป็น pharm เป็นเป็น cosmetic grade นะครับจะต่ำกว่า
อืม
pharmaceutical grade
ครับ
แต่เราสามารถผลิตได้ทั้งสองแบบนะครับ
อืมครับ
ถ้าเป็น pharmaceutical grade เนี่ยก็คือ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะนำไปผลิตไปเป็นผลิตต่อไปเป็นแคปซูลยา นะครับ
อ๋อครับ
ส่วนเป็น pharmaceutical เป็น cosmetic grade ก็มาทำเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะครับ
อืมฮึเอ่อที่ประเทศไทย <laughs> ทำเครื่องสำอางกัญชงเยอะขึ้นเนี่ยครับจะจะเราจะได้รับผลดีหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
อะไรนะครับ
ในในไทยเองเนี่ยกระแสเรื่องของการทำเครื่องสำอางจากกัญชงเยอะขึ้นมากครับคุณธนิตครับเราเราจะได้รับผลประโยชน์จากตัวนี้ด้วยหรือเปล่าครับจากกลีเซอรีนครับ
ครับครับ คือครับครับปัจจุบันนี้ demand ในประเทศก็เยอะนะครับแล้วก็มี demand ความต้องการจากต่างประเทศก็เยอะนะครับ
อืม
เนื่องจากวัตถุดิบที่เราใช้ในการผลิต กลีเซอรีนตัวนี้นะครับมันมาจากปาล์มนะครับซึ่งเป็นพืช นะครับฉะนั้นประเทศที่เป็น เป็นเวจิเทเรียนเช่นอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นมังสวิรัติพวกนี้นะครับเขาก็จะใช้ตัวนี้เยอะนะครับเนื่องจากไม่ไม่มีไม่มี พวกเนื้อสัตว์หรือ ส่วนของสัตว์เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ
อืม
ฉะนั้น demand จากอินเดียนี่จะเยอะนะครับจากจีนก็เยอะนะครับปัจจุบันนี้เราผลิตมาเท่าไหร่ก็เราก็ขายได้หมดนะครับ
ครับ อืม ครับครับก็ก็ต้องดูกันนะฮะเพราะว่า ต่างประเทศราคาดีกว่าถูกไหมคุณธนิต ครับ
ครับ
ครับอ้าว
<laughs> นะคะ
อ้าวทีนี้
มีคำถามมีคำถามคุณแสบนะคะคุณธนิตคะในส่วน
เชิญฮะ
ครับ
ของเอ่อ หลายท่านกังวลเกี่ยวกับต้นทุนราคาน้ำมันปาล์มค่ะน้ำมันปาล์มดิบ
ครับ
มองว่าปีนี้ จะราคาน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยจะมีต้นทุนสูงขึ้นไหมอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราบริหารจัดการตรงนี้ยังไงค่ะ
อ่า
คือมันเป็นปกติของของ ซี พี โอ นะครับที่ว่าช่วงต้นช่วงช่วงไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งนะครับราคาจะสูงนะครับแล้วก็จะเป็น drop ลงในช่วงปลายไตรมาสสองข้ามไตรมาสสามนะครับ แต่ในราคาที่มันขึ้นลงเนี่ยเนื่องจากเราบริหารจัดการเรื่องต้นทุน อ่า inventory เราได้นะครับเราก็พยายามไม่ให้เกิด stock loss อ่านะครับใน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 ระบบของเรานะครับ
ครับ
ฉะนั้นในการที่จะขาดทุนเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากนะครับแต่ว่าในการผลิต
อืม
ไบโอดีเซลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ cost plus นะครับก็คือหมายถึงว่าเอา ซี พี โอ มาเท่าไหร่แล้วเราก็มีค่าการกลั่นในนั้นก็จะมี margin อะไรอยู่นะครับฉะนั้นโอกาสที่เราจะขาดทุนเนี่ยซึ่งก็น้อยมากนะครับ
อืม กลับ
เพราะว่ามันจะมีกำไรอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ
อืมไม่ผมผม
ที่ผ่านมาหลักๆ สี่ห้า ปีที่เราขาดทุนมาเนี่ยมันเกิดจาก stock loss ทั้งสิ้น นะครับ
อืม ครับผมผมถามอย่างนี้คือตกลงว่าราคาน้ำมันปาล์มขึ้นเนี่ยอันนี้ส่งผลดีกับเราหรือว่าผลกระทบฮะ
ถ้าน้ำมันปาล์มขึ้นเป็นเป็นผลดีกับเรานะครับ
อืม
ถ้าน้ำมันน้ำมันปาล์มลงก็เป็นผลลบกับเราแต่ไม่ลบมาก
อ่าเพราะว่าเราจัดการเรื่องของ
นะครับ
stock loss ไปเรียบร้อยแล้วกลับกลับกลับอ้าวนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมลองประเมินภาพปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่ดีสำหรับตัวของ เอ ไอ แล้วก็ เอ ไอ อี สิครับ เราประเมินไว้อย่างไรครับเราตั้งเป้ายอดขายต่างๆหรือว่าตั้งเป้าการเติบโตไว้อย่างไรครับ
ครับ เราตั้งเป้าการเติบโตของทั้งกลุ่มเราเนี่ยนะครับว่าจะเติบโตจากปีหกสามเนี่ยประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับ
ซึ่ง ในชุดในในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราทั้งทั้งทั้งกลุ่มเนี่ยเราก็ใช้กำลังการผลิตกันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการที่ว่าจะเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเป็นเป็นเป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติครับ
อืมนะคะคุณธนิตขาผ่านไปสามเดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ได้ตามเป้าหมายครับ
อืม
อ่าชัดเจนชัดเจนเอามีมีคำถามนี้ผมว่าน่าสำคัญนะครับแล้วก็คุณพินโยเขาถามมาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่า มีข่าวว่าลูกถ้วยจะเปลี่ยนไปใช้วัสดุที่ทำจากพลาสติกแทนใช่ใช่หรือเปล่าครับทำได้ไหมครับยังไงครับคุณธนิตครับ
ทำได้ครับในปัจจุบันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าลูกถ้วยโพลิเมอร์นะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นเป็นวัสดุที่เพิ่งเริ่มมาใช้งานในระบบแล้วก็
อืม
ใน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 หลายประเทศก็ยังมีปัญหาอยู่ นะครับว่ามันเสื่อมเสื่อมเสื่อมสภาพเร็วนะครับไม่เหมือนลูกถ้วยที่เป็นพอร์ซเลนหรือเป็นเซรามิกซึ่งมันพิสูจมาแล้วว่ามันใช้เป็นห้าสิบเป็นร้อยปีมันยังไม่มีไม่มีปัญหาอะไร
ครับ อืม ครับ
นะครับ
อืม
อ๋อแต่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 ในการดำเนินพวกนี้มันต้องมีมอกด้วยนี่ฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับต้องมีมอกมีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีมาตรฐานอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ
อ่าซึ่งวันนี้ลูกถ้วยของเรามีแต่ว่าในฝั่งของพลาสติกต้องพิสูจน์อย่างเงี้ยเหรอฮะหรือยังไงครับ
ที่เป็นพลาสติกที่ต้นทุนจะถูกอยู่แล้วแต่ปัจจุบันยังไม่มีการกำหนดเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม
อ๋อครับครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ก็โดยสรุปอะถ้าจะทำก็ต้องมีมอกอ่ะก็ว่ากันอย่างนั้นแหละนะครับในในส่วนของตรงนี้ครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับครับครับเอานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราคุยเรื่องของการเติบโตไปแล้วนะครับแต่ในเชิงของ
ครับ
margin ปีนี้เราบอกเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับแต่ว่าใบ้หน่อยนึงว่ามันจะดีหรือมันจะแย่กว่าปีที่ผ่านมาครับ
เอ่อผม ว่าดีกว่าปีที่แล้วครับ
อ่ะนะครับก็ตามความต้องการที่ใช้สูงขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับอ่ะนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือตัวของ AI AIE ก็จับตาดูให้ดีครับคุณธนิตอยากอยากบอกอะไรกับนักลงทุนหน่อยไหมครับ
ก็ ในธุรกิจเราอะนะครับก็อยากให้ผู้ถือหุ้นนะครับมีความเชื่อมั่นว่าเรา พยายามที่จะบริหารนะครับทั้งทั้งทุกบริษัทในกลุ่มนะครับให้ให้มี การเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ ส่งผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นในรูปของปันผลนะครับ
ครับ
ทุกๆปีต่อไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณธนิตครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ